สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นะคะนอนก็สิพามาเที่ยวเกาะล้านอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเกาะล้านไปเที่ยวเทื่อนี้นะคะ ไปพักน้ำนะคะบ่ได้ไปเช้าเย็นกลับเด้ไปนอนโรงแรมจ้าไปทั้งหมดประมาณสองมื้อสอง day <laughs> สองมื้อสองเว้นนะคะ
ทุกคนค่ะทางเพิ่นก็จะเป็นทางน้อยๆถนนหนทางก็จะเป็นประมาณนี้จ้า
ก่อนอื่นเลยค่ะนอนเป็นคน book โรงแรมเองนะคะรอบนี้นะคะแล้วก็ไป book โรงแรมที่ว่ามันมีมอไซค์ในโตเลยนะคะเราก็ได้จะได้บ่ต้องไปเช่ามอไซค์ขับเองนะคะไปที่นี่เราก็นั่งเรือข้ามฟากไปนะคะพอไปถึงอันเกาะล้านนะคะก็สิมีรถกอล์ฟมาหับเฮานะคะรถกอล์ฟก็มาจากโรงแรมนั่นแหละค่ะมาหับเฮาเพื่อที่พาเฮาไปยังโรงแรมนั่นเองนะคะ ตอนนี้น้องออนก็อยู่บนรถกอล์ฟนะคะ ทุกคนค่ะพี่เจ้าของโรงแรมมาหับเองเลยนะคะ แล้วก็ขับรถพาชมบัดนี้แล้วก็เว้าให้ฟังว่าอันนี้อยู่ไสอันนี้อีหยังอันนี้อีหยังแล้วก็ถามว่าเคยมานี่ก่อนบ่ก็เคยมานะคะ แต่ว่าบ่ได้เคยเข้ามาในเมืองจั่งซี้นะคะ แค่ไปเที่ยวตามหาดซื่อๆนะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเข้าห้องแล้วก็สิได้มอไซค์ค่ะได้มอไซค์แล้วก็สิให้เอ่อบอกให้ไปเที่ยวหาดใดหาดใดจั่งซี้นะคะ นี่ค่ะฮอดห้องพักพวกเราแล้วค่ะทุกคนค่ะ ห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สไตล์ modern modern เมื่อใจมากเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้มอไซค์แล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนเอาไปนะคะเอาไปสี่คนค่ะน้องสาวสองคนนะคะแล้วก็มีอ่อนกับป๊าป๋านะคะก็เซามอไซค์ขับกันจ้า นี่ค่ะ อยากจะบอกว่าขับระวังระวังในเด้อจ้าทางก็บ่ได้ดีปานใดดอกจ้า <laughs> อันนี้น้องเป็นคนถือโทรศัพท์นะคะมันก็ถ่ายวิวให้ชมนะคะ อันนี้ก็จะไปเขาเอิ้นว่าหาดหยังบุไปหลายหาดโพดจะบ่จำบ่ได้เป็นหาดใดเป็นหาดใดนะคะจำบ่ผิดนะคะเกาะล้านมันจะมีประมาณจักหาดหกเจ็ดหาดหรือเปล่านะคะเราก็ไปเมื่อสู่หาดเลยค่ะอ้อๆยังเหลืออีกหาดหนึ่งบ่ทันได้เก็บนะคะเดี๋ยวสิกลับไปเก็บรอบหน้านะคะ
ถ้า
รอบนี้ก็ไปไปท่านี้นะคะ อันนี้อ่อนกับป้าปานะคะตอนแรกป้าปาสิเป็นคนขับเองนะคะ แต่ว่าเราบ่ถนัดรถจังซี่นะคะเราเคยขับรถอีกแบบหนึ่งอ่อนก็เลยว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมาๆข้อยขับเองว่าซั่น <laughs> ก็เลยขับ ก็เลยเป็นคนขับให้ป้าปาเลยนะคะป้าปาก็นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่ทางหลังนั่นแหล้ว เมียน่าจะขับรถดีนะคะป้าปาก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่หั่น <laughs> ตะเลือตนป้าปาเนาะ อันนี้น้องมันก็ถ่ายให้นะคะ เออก็บอกกับมันว่าเออพี่อยากได้รูปที่เอ่อถ่ายตอนพี่ขับรถว่าซั่นมันก็จัดให้เลยนะคะ เออให้มันถือโทรศัพท์ให้มันถ่ายให้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็กำลังไปหาดอีกหาดหนึ่งนะคะ ก็คือเลาะเลาะเลาะไปเรื่อยๆนะคะหาดมันก็บ่ได้ไกลกันปานใดนะคะ
แต่ละหาด
ทุกคนค่ะมันสามารถขับมอเตอร์ไซค์หากันได้นะคะทางก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็โอเคนะคะขับได้อยู่ค่ะเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
ค่ะ
ว่าคันออนอยากอันเช่ารถกอล์ฟได้บ่เขาบอกว่าแต่ก่อนน่ะเช่าได้ แต่ตอนนี้เช่าบ่ได้แล้วนะคะ คนที่เป็นนักท่องเที่ยวบ่อนุญาตให้เช่ารถกอล์ฟขับเองค่ะคันเช่าก็ต้องมีคนขับให้คนขับก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เท่านั้นนะคะ
สี่
น่าจะมีปัญหาอิหยังจักอย่างนี่แหละ เหมือนประมาณว่า ลูกค้าขับไปแล้วก็ไปตกหลุมตกทางอิหยังจั่งซี้มั้งแล้วก็ขับบ่ระวังปานนี้นะก็เขาก็บ่ค่อยรู้เส้นทางประมาณนั้นนะคะ มาค่ะทุกคนเที่ยวกลางเว็นแล้วก็เที่ยวกลางคืนบัดนี้ อันมีน้องข้างๆโต๊ะนะคะนางมาซนแก้วค่ะนางก็มาท้าฉันเต้นค่ะ ฉันก็เต้นค่ะนางก็เออเลิศประสา
อ่าต่อ
ไปมื้อถัดไปนะคะ อันแห้งค่ะ ทุกคนค่ะ กินเหล้าหลายนะคะ เที่ยวหลายนะคะกันเมื่อยค่ะไปที่นี่ก็หาหาดจากหาดนะคะ อันนี้ถ้าจำบ่ผิดน่าจะชื่อหาดเทียนนะคะเราก็ไปนอนพักผ่อนเอาแฮงนี่ค่ะ
นะคะ
หลังจากเราเที่ยวหาดเทียนแล้วๆนะคะเราก็มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินที่หาดตายาย อันนี้มองนี้นะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ แต่เราบ่จอดค่ะเราสิไปหาดนี่ค่ะเขาเอิ้นว่าหาดสังวาลนะคะ
ค่ะ
น้ำใสใสทุกคนสวยสวยอีหลีนะคะแนะนำเลยนะคะคันผู้ใดมีโอกาสนะคะ ลองไปเที่ยวเบิ่งโลดค่ะเกาะล้านมันบ่ไกลนะคะอ่านั่งเรือจากอันพัทยาไปก็ถ้าเป็นอันเรือสปีดโบ๊ทก็ประมาณห้านาทีนะคะคันนั่งเรือธรรมดาก็ประมาณสี่สิบห้านาทีจ้าคันไผสิไปนะคะ เบิ่งเวลาดีๆเด้อเรือธรรมดาเขาสิออกเป็นเวลาเด้อค่ะทุกคนค่ะก็ลองไปเที่ยวเบิ่งนะคะ มันเป็นเกาะน้อยๆแต่ว่ามันก็มีความสุขนะคะ ทุกคนเป็นอหย่างที่เป็นแหล่งชาร์จพลังงานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปเบิ่งนะคะ ลองไปเที่ยวไปนอนจักคืนสองคืนนะคะ เป็นอหย่างที่แบบเออดีนะคะ ก็รอบนี้นะคะก็มีโอกาสไปกับป้าป๊าป้าป๊าก็ไปเกาะล้านเทื่อแรกคือกันนะคะ โอ้บ่แม่นเราไปเทื่อที่สองนะคะเทื่อแรกเราไปแค่นั่งสปีดโบ๊ทให้เขาไปจอดอยู่หาดแล้วก็เที่ยวหาดแล้วตอนแลงเขาก็มารับจังซี่นะคะ
แล้วก็
แต่รอบนี้ก็คือเราไปนอนนะคะ ได้ไปนอนสองมื้อนะคะ แล้วก็คิดว่าสิไปอีกอยู่ค่ะหาอันเวลาไปพักผ่อนไปชาร์จสมอง อันคันเราเฮ็ดงานเหนื่อยๆนะคะเหมาะมากเลยนะสิไปอันสถานที่จั่งซี้ไปเที่ยวทะเลไปนั่งชมทะเลอันที่จริงบ้านเจ้าของก็ติดทะเลนั่นล่ะแต่ว่ามันบ่มันบ่คือกันทุกคนมันคนละฟีลเนาะ
เฮา